ฮัลโหลครับ ผมโนวานะครับ NovaBlythe วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหล่าตัวละครที่น่าเปิดใน patch สองจุดสี่ แล้วก็ใครน่าเปิดบ้าง หรือว่าใครอาจจะน่าเปิดน้อยหน่อย ผมคงจะไม่มาพูดถึงแบบ mechanic ตัวละครว่าตัวนี้ไปทำอะไรยังไงได้ ผมคงไม่พูดหรอก ผมจะพูดสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความเนาะเออคืองี้นะคุณ ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องแบบจริงจัง damage เท่าลงเท่าไหร่ อย่างนั้นอะไรคุ้มอย่างนั้น ดูช่องอื่นนะครับเนาะผมเอามาพูดแบบในใจง่ายๆเลยว่าน่าเปิดไหมไม่น่าเปิดไหมแค่นั้นแหละ ก่อนอื่นก็ดูที่ตู้เลยครับ ตู้ครึ่งแรกจะเป็น yunli มาพร้อมกับ huohuo ในส่วนของตู้ครึ่งหลังก็จะเป็น jiaoqiu กับ Sparkle นะครับ ตัวละครแรกนะครับ yunli สาวน้อยผู้น่ารักมาพร้อมกับดาบใหญ่ที่ยังทำไม่เสร็จ รู้สึกในเรื่องจะเป็นอย่างนั้นนะ ซึ่งตัวละครก็จะมี mechanic ง่ายๆที่เป็นการ counter ulti ก็จะเป็นการ full counter เหมือนคาร่าเลยแต่ดีกว่าแค่นั้นเอง น้องคนนี้นะครับก็จะเหมาะกับคนที่ยังไม่มีอาเจนติบุญฮิลหรือว่าไม่ชอบการปั้นคาร่าอย่างนั้นเหมาะมากเลย แต่ถ้าใครปั้นคาร่าอยู่แล้วก็ปล่อยผ่านได้นะครับเต็มที่เลย มีอันเจติกับบุญฮิลแล้วก็ปล่อยผ่านได้เหมือนกันนะในส่วนของตัวละครที่เหมาะจะเล่นกับน้องนะครับก็ได้แก่ผู้ฉวนเอามาเติมอัตราคิ huohuo เอามาเติมพลังงานติงหยุนเติมพลังงานโรบินเติม damage หรือว่า ดี เอ็ม จี ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าใครอยากดูทีมเพิ่มเติมก็รอตัวออกแล้วคุณจะได้เห็นทีมเพียบเลยคุณหาดูได้เต็มที่เลยมีหลายช่องมากที่ทำในส่วนของคะแนนนะครับผมจะให้คะแนนความเป็นกลางมากที่สุดต่อให้ตัวผมอ่ะจะค่อนข้างอวยน้องแล้วกันว่าผมอยากได้ผมชอบตัวละครนี้เขาเล่นเป็นดาบใหญ่เคมอผมชอบในมอนฮันมากๆเลยแต่ก็นั่นแหละครับผมจะให้คะแนนความเป็นกลางก็คือคะแนนของน้องที่ผมให้นะจะตกอยู่ที่ห้าคะแนนแต่ถ้าคุณไม่มีตัว damage กายภาพเลยหรือมีแค่บุญฮิลแล้วมันตีหมู่ไม่ได้เนี่ยคะแนนน้องเนี่ยอาจจะ up อยู่ประมาณเจ็ดการันตีว่าตัวละครนี้ดีแน่นอนในส่วนของ Light Cone นะครับต้องขอบอกเลยว่า Light Cone น้องเป็น Light Cone ที่น่าเปิดมากๆเพราะว่าสามารถยั่วยุมอนได้และเพิ่ม ดี เอ็ม จี Critical นั่นแหละ The best ซึ่งไม่ใช่แค่ The best แค่ตัวน้องยัง The best สำหรับคนที่เป็น main คาร่าสามารถกดมาเพื่อเอาให้คาร่าได้ถ้าเทียบกับความคุ้มค่าในส่วนของอีโดลอนนะครับลองเทียบกันอย่างนี้นะ Light Cone ทำให้โดนบอลตีบ่อยขึ้นก็จะได้สวนบ่อยขึ้นแต่ส่วนของอีโดลอนเนี่ยจะเป็นการโดนทีเดียวแล้วโป้งคุณสวนกลับแบบแรงๆไปเลยซึ่งก็แล้วแต่คุณตัดสินใจนะครับมาต่อกันในส่วนของ huohuo นะครับตัวละครง่ายๆเติมพลังงาน heal ได้แล้วก็ buff เพื่อนได้แล้วก็เป็นตัวล้างสถานะดีที่สุดในเกมส่วนของทีมคุณไม่ต้องซีเรียสคุณไปหาดูได้เลยในส่วนของคะแนนความน่าเปิดนะครับ huohuo ผมให้อยู่ที่สี่นะเพราะว่าเหตุผลง่ายๆคือถ้าคุณเล่นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ่ะคุณน่าจะมีฟู่ฉวนอเวนเจริน อ่าหลัวชาอะไรประมาณนี้อยู่แล้วฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเปิดอ่าตัวฮิลมาเพิ่มอีกแล้วถ้าคุณมีนะถ้าคุณมีอย่างที่ผมกล่าวมานะแต่ถ้าคุณยังไม่มีนะครับ huohuo ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่อยู่ประมาณหก เจ็ดหรืออาจจะเป็นแปดเลยก็ได้สำหรับคนที่จะเปิด yunli หรือว่าเหล่าพวกตัวละครที่ต้องการพลังงานมากๆอาเจนตีหรือใครก็ตามที่ต้องการพลังงานจากปัจจุบันนี้และก็ในอนาคตนะครับในส่วนของ Light Cone และอีโดรอนนะครับผมว่าความคุ้มค่าที่สุดน่าจะเป็นการเปิดอีโดรอนหนึ่งแค่นั้น Light Cone ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้สี่ดาวมีใช้สี่ดาวไปเถอะครับเข้าสู่ตู้ครึ่งหลังนะครับเริ่มต้นตัวแรกนะครับได้แก่ jiaoqiu พ่อหนุ่มจิ้งจอกแสนอบอุ่นที่พร้อมจะพาคุณไปกินหม้อไฟและนอกจากนั้นยังจะพาคุณไปกินด้วยมาพร้อมกับความสามารถในการแปะ debuff ถึงขนาดที่ main อาคารอนแบบยิ้มหวานให้เลยพ่อหนุ่มรูปหล่อคนนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการตัวละครเอามาเสริมทีมอาคารอนให้เป็น the best หรือว่าจะเล่นทีม DoT ก็ได้เหมาะเหมือนกันเป็นตัวละครที่สามารถนำเข้ามาแทนลวนเหมยได้อาจจะไม่ได้ดีถึงขั้นว้าวแต่ก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบโอ้ไม่น่าเปิดขนาดนั้นแล้วเราก็เข้าสู่ช่วงการให้คะแนนตัวละครแล้วกันนะครับสำหรับผมพ่อหนุ่มอบอุ่นคนนี้นะครับให้อยู่ประมาณเจ็ดเต็มสิบเป็นตัวละครที่ไม่ได้แย่ถ้าจะเปิดในช่วงเวลานี้เนาะเพราะคุณสามารถเอามาให้อาคารอนได้ด้วยแล้วก็เอาไปเล่นคู่กับทีม DoT ได้ด้วยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างแจ่มมากมาต่อกันในส่วนของ Light Cone และอีโดรอนนะครับสำหรับผมนะผมก็ไปดูๆมาแต่ผมไม่ได้แน่ใจเรื่องข้อมูลนะแต่ขอเดาว่าในคลิปนี้ว่า ในตัวของอีโดรอนน่าจะเด็ดกว่าในส่วนของ Light Cone ซึ่งข้อมูลพวกนี้คุณก็ควรจะรออ่ารอตัวออกมาก่อนถึงจะรับทราบกันนะครับต่อกันที่ตัวละครสุดท้ายนะครับ Sparkle กัปตันเรือ ไฟไฟ and เอ็ม ซี สุดยอดกัปตันเรือที่เราน่านับถือ skill ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Sparkle เลยก็คือการเพิ่มแต้ม skill พร้อมกับการเร่ง action ของตัวละครที่ช้าเหมาะสำหรับคนที่มีตัวละครกิน skill เยอะๆอยู่ใน ไอ ดี นะครับเจ้ายนอาจารย์จิงหลิวอาเจนตินั่นแหละเต็มที่เลยในการเปิดในส่วนของความน่าเปิดนะครับ Sparkle ค่อนข้างจะลำเอียงนิดนึงในการให้คะแนนต้องบอกเลยเดี๋ยวเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนช่วงท้ายจากนี้เนาะผมให้คะแนนอยู่ที่เจ็ดค่อนข้างน่าเปิดสำหรับตัว rerun ในส่วนของ Light Cone และอีโดรอนผมเชียร์อีโดรอนเถอะ Light Cone ไม่น่าประทับใจมากๆเท่าที่ดูมาคือไม่น่าประทับใจสุดๆไปเลยแต่ถ้าเป็นอีโดรอนก็เปิดไว้ถึงแค่สองในการทะลวง defense นั่นคือ
Nice.
อร่อยแน่นอนสำหรับคนที่เปิดนะแล้วเราก็จะเข้าสู่ช่วงสรุปง่ายๆเลยนะครับอ่า patch เนี้ยตัวละครไม่ได้น่าเปิดกันขนาดนั้นซึ่งถ้าคุณฟังมาถึงจุดนี้แล้วแล้วคุณรู้สึกว่า ไอ ดี คุณอยากได้ตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้นอย่างนั้นน่ะเอาเลยครับเต็มที่แต่จริงนะครับก็ควรเก็บไว้ให้ตู้หน้านะครับว่าตู้หน้ามีทั้งอ่าอาเจ๊หูสัตว์ธาตุลมที่เอามาแทนเบสได้แน่นอนและอาจจะดีกว่าแน่นอนหูเต๋าเวอร์ชันเฟื่องฟูเห็นเขาว่านะเขาว่าน่าจะเป็นทำลายล้างเอามาแทนกาลาเกอร์นี่ผมแค่เดานะมันแค่เรื่องซุบซิบนินทาเรื่องเล่าเล่าปากเปล่าใช่ครับอ่ะแล้วก็ที่ติดไว้ ตอนของช่วง Sparkle เนาะคือที่ผมอยากให้คะแนน Sparkle เยอะขึ้นมาในระดับ เจ็ด คะแนนที่ที่จริงนะ ผมอยากให้ Sparkle ถึง แปด คะแนน ไม่ใช่เพราะว่า Sparkle เนี่ย เป็นกัปตันเรือนะ แต่หมายถึงผมแค่รู้สึกว่าช่วงเนี้ย มิโฮโยค่อนข้างขายตัวที่เน้นเอฟเฟกต์ทำลายล้างมาก ๆ เลย ซึ่งผมคาดเดาว่าตัวละครที่จะมาแบบเซตตัวละครต่อไปอ่ะที่จะมาน่าจะเป็นพวกตัวที่เน้น skill เพิ่มขึ้น เพราะเรายังเรายังไม่ค่อยมีตัวที่มี mechanic การกิน skill เยอะเท่าไหร่ ซึ่งถ้ามันเป็นตามการคาดเดาของผมเนี่ย Sparkle นี่คือหุ้นขึ้นแบบ to the moon เลยอะคุณ คือแบบน่าจะแจ่มมาก อีกอย่างหนึ่งที่คุณควรจะเก็บเพชรไว้ก็คือ ผมเดานะ ถ้าคุณเป็นแฟนอาคารอนนะ จากการทำนายผมเลยโหนทำนาย ผมว่าอาคารอนน่าจะมาใน patch อีก สอง patch ให้หลัง ก็คืออันนี้ สองจุดสี่ ใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือจะเป็น สองจุดห้า และมันจะมี สองจุดหก หรือเปล่า หรือจะข้ามไป สามจุดศูนย์ เลย แต่ถ้ามี สองจุดหก ก็คือ ผมว่าอาคารอนน่าจะมาในช่วงนั้น นี่คือการคาดเดาหมดเลยนะ หมอดูทำนายไปเฉย ในส่วนของ สองจุดห้า ผมว่าตัวที่จะ rerun ก็คงจะเป็น Black Swan กับ Aventurine แค่นั้นแหละมั้งนี่เดาสุดๆไปเลย ส่วนอาคารอนเขาไม่น่าเปิด เขาไม่น่าเปิดมาให้สุ่มนะ เพราะว่าเอ่อตัว สองจุดห้า เขาอุตส่าห์ขายมาแล้ว สอง ตัว แล้ว แล้ว สอง ตัวนั้นนะคนก็ค่อนข้างว้าว แล้วอาจจะได้ทำกำไรได้อยู่ ผมก็เลยคิดว่าการตลาดเขาน่าจะเก็บไว้หลังจากช่วงนั้น ค่อยมาปล่อย ไม่งั้นคุณก็กระเป๋าตังค์หมดกันหมดนะ นะครับ ก็จบไปแล้วในส่วนของการทำนายอนาคตนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะตรงไหมหรือว่าอะไรยังไง โอเค แนะนำตัวนิดนึงนะ ผมโนวานะครับ NovaBlythe คุณอาจจะหลงเข้ามาในช่วงเวลานี้ ผมก็จะเป็นอ่าช่องที่ทำคลิปน้อยหน่อยทำ live stream ให้เยอะแล้วเนี่ยนะครับ คุณสามารถแวะเข้ามาดูผมใน live stream ได้นะครับ ก็จะมีช่องทางของ YouTube ก็คือ NovaBlythe แล้วก็ทาง Twitch เหมือนกันก็คือ NovaBlythe เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ได้ต่างกันมากเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับ และชอบมากๆก็ donate ได้นะครับ ทุกเงิน donate นะครับจะกลายเป็นค่าเก้าอี้ผมก่อนที่ผมจะกลายเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ ถ้าคุณกำลังฟังอยู่นะครับ แล้วคุณรู้สึกว่า เอ้ย ไอหมอนี่ต้องไปจัดใน live สักหนึ่งสักนิดหน่อยก็เข้ามาได้เลยครับ พิมพ์แชทอะไรเต็มที่เลยครับ กดไลค์แบบนะ ผมรออ่านทุกอย่างใน live stream อยู่แล้วแหละ ขอแค่อย่างเดียวคือเข้ามาช่วยทำตัวน่ารักหน่อยนะครับ ช่วยเป็นคนน่ารักหน่อยเนาะ ช่วยทำตัวอ่อนโยนกับผมหน่อยนะครับว่าผมเป็นหน้าใหม่เนาะ ถ้าคุณชอบแล้วก็อาจจะไม่ชอบคุณสามารถพิมพ์บอกผมได้นะว่าอยากให้ผมปรับปรุงอะไรยังไงแก้ไขวิธีการพูด blah blah วิธีการทำคลิปเต็มที่เลย ผมจะรับฟังอย่างเต็มที่ แล้วก็ถ้าผมแก้ไม่ได้ผมก็ bye bye เหมือนกัน โอเคครับ วันนี้พอแค่นี้แหละครับ เจอกันใน live stream ครับ ถ้าหลงเข้ามาดูเนาะ คาดหวังมากๆเลยจะมีคนหลงเข้ามาดู บ๊ายบายครับ